สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาตำสายบัวกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่เป็นสายบัวที่เฮาปอกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะมะนาวค่ะมะเขือเทศจ้า ผักใบเลื่อยค่ะ หมูยอจ้าปลาหมึกค่ะกุ้งค่ะ พริกจ้าพริกกระเทียมตำไว้แล้วค่ะ น้ำตาลก็รสดีเอ้ยผงนัวจ้ะ อันนี้เป็นน้ำปลาก็น้ำปลาร้าจ้ะใส่ร่วมกันไว้ ก่อนอื่นเราก็ใส่พริกลงไปได้แล้วค่ะ ใส่พริกลงไป ใส่น้ำตาลก็ผงนัวลงไป ตำให้น้ำตาลแตกจักหน่อยก่อนจ้ะ บีบบักนาวเลยจ้า เอาออกเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ เขือเทศใส่ลงไป จ้า น้ำปลาร้าลงค่ะกับน้ำปลาจ้า คนให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะ หอมน้ำตาลละลายแล้วจ้ะ หอมเลยค่ะแล้วก็ใส่หมูยอกับปลาหมึกลงไปเลยจ้ะ กุ้งค่ะ เอาลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาตามด้วยสายบัวเนาะค่ะ สายบัวก็ผักใบเลื่อยใส่ลงไปเลยค่ะ ตำให้เข้ากันจ้ะ พี่น้อง จะแซ่บ คนเอาก็ได้จ้ะ ตำเดี๋ยวสายบัวมันสิเละจ้ะ ความกรอบของสายบัวพี่น้อง ขอซิมก่อนเนาะจ้ะ อืมแซ่บ พอดีเลย เดี๋ยวจะเตรียมใส่ถาดเลยค่ะ เทใส่ถาดเลยจ้ะ ว้าว กินขนมจีนก็ผักหลายๆอย่างค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยครับ พี่น้อง กับเมนูยังไหมวะ
ตำสายบัวหมึกกุ้งหมูยอจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันครับผม อี พี นี้ก็คลิปคลิปจะมีพบพ้อกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า